หน้าที่พลเมือง วัฒนธรรม และการดำเนินชีวิตในสังคม ตอนที่ 4 รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ประเทศไทยเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาสู่ระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเมื่อปีพุทธศักราช 2475 ต่อมาประเทศไทยมีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญหลายฉบับ โดยฉบับล่าสุดคือ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2560 เป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่ 20 โดยรัฐธรรมนูญที่ประกาศใช้ถือเป็นกฎหมายสูงสุดของการจัดระเบียบการปกครองของประเทศ โดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข โดยทั่วไป รัฐธรรมนูญจะมีข้อบัญญัติอำนาจหน้าที่ของสถาบันทางการเมืองที่มีหน้าที่สำคัญ เช่น รัฐสภา คณะรัฐมนตรี ศาล องค์กรอิสระ เป็นต้น ซึ่งสามารถสรุปสาระสำคัญได้ดังนี้ 1. ให้ความสำคัญในการคุ้มครองสิทธิ เสรีภาพของประชาชน 2. ระบุหน้าที่ของปวงชนชาวไทยไว้ 3. กำหนดแนวนโยบายแห่งรัฐ 4. บัญญัติเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ของรัฐสภา 5. บทบัญญัติเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ของคณะรัฐมนตรี 6. บัญญัติเกี่ยวกับพรรคการเมืองและการเลือกตั้ง 7. บัญญัติเกี่ยวกับศาล 8. ให้ความสำคัญเกี่ยวกับคุณธรรม จริยธรรมของนักการเมือง 9. ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน 10. กำหนดให้มีองค์กรอิสระที่ทำหน้าที่ตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ เช่น กกต. ปปช. ปปส. เป็นต้น และ 11. กำหนดบทบาทหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น